ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับ Lung num มีเหรียญหลวงพ่อคูณปริสุทโธนะครับ มาให้ดูอีกหนึ่งเหรียญนะครับ ครับก็ขอขอบคุณนะครับที่เข้ามาชมช่อง Lung num นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามด้วยนะครับ ครับมาดูรายละเอียดเหรียญนะครับ เหรียญหลวงพ่อคูณนะครับ รุ่นเสาห้าเฮงเฮง เซ็งลี้ฮ้อนะครับ เหรียญนี้สร้างเมื่อ ปีสองห้าสามหกนะครับ เป็นอีกหนึ่งเหรียญนะครับที่ เป็นพิธีใหญ่นะครับ ดูรายละเอียดนะครับ รูปทรงเหรียญนะครับ จะคล้ายรุ่นที่ประสบการณ์นะครับ นี่ครับ ด้านหน้านะครับ ขอบยกซุ้มนะครับ นี่ครับ นี่ครับ เป็นสันนูนนะครับ แล้วมีเส้นรองนะครับ เส้นรับขอบนะครับ อีก ตรงกลางนะครับ มีรูปพระเดชพระคุณนะครับ นั่งยองนะครับ อยู่บนพรมนะครับ ข้างล่างนะครับ เขียนว่า หลวงพ่อคูณปริสุทโธนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ข้างหลังนะครับ ข้างหลังนี่เป็นขอบนะครับ ยกนะเป็นสันนะครับ ยกขึ้นนะครับ ตรงกลางนะครับเป็นยันนะครับ นี่ครับเป็นยัน ข้างบนนะครับเขียนว่า รุ่นเสาห้าเฮงเฮง เซ็งลี้ฮ้อนะครับ ข้างล่างนะครับเขียนพศสองห้าสามหก ด่านคุณทศ แถวที่สองนะครับวัดบ้านไร่ นครราชสีมานะครับ เราต้องบอกว่าเหรียญ นี่เป็นเหรียญที่สวยอีกรุ่นหนึ่งนะครับของพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับ นี่ครับ ขอบนะครับก็แบบตัดแบบธรรมชาตินะครับ นี่ครับ นี่ครับ บอกว่าเป็นเหรียญที่สวยอีกรุ่นหนึ่งนะครับของพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับ ครับก็ขอขอบคุณนะครับที่เข้ามาชมช่อง Lung num นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับ เหรียญถัดไปนะครับ เรามาดูคลิปถัดไปนะครับว่าลุงจะเอาเหรียญอะไรมาให้ดูนะครับก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับที่เข้ามาชมช่องของผมนะครับ คลิปหน้าเรามาพบกันนะครับ สวัสดีครับ